ส่วนแถมท้ายนะครับมอเตอร์ไฮดรอลิกเอ๊ะมอเตอร์ไฮดรอลิกทำงานอย่างไรเนาะนะครับมอเตอร์ไฮดรอลิกรูปร่างหน้าตา ก็คล้ายๆกับไอตัวมอเตอร์ทั่วๆไปนะครับแต่ทีนี้มันก็ทำงานด้วยอาศัยน้ำมันของไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าในวงจรนี้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับจะถูกควบคุมด้วยวาล์วเห็นไหมฮะควบคุมด้วยวาล์วนะครับเพราะฉะนั้นป๊อปเนี่ยถ้าสมมุติว่าป๊อปต้องการให้มอ มอเตอร์เนี่ยตรงนี้นะครับคือมอเตอร์นะครับหมุนมาทางนี้ก็จ่ายน้ำมันเข้ามาทางนี้นะครับปุ๊บก็เคลื่อนที่ไปป๊อปอันนี้ก็เคลื่อนที่กลับโอเคไหมครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานของมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้ทั่วไปนะครับแทนที่เราจะใช้ไฟฟ้าใช่ไหมครับกับใช้พลังงานไฮดรอลิกขับเคลื่อนตัวมอเตอร์ตรงนี้ให้สามารถเคลื่อนที่ไปได้ครับโดยอาศัยวาล์วการควบคุมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นจะให้ควบคุมไวให้ควบคุมช้าก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยเราจะจ่ายน้ำมันอัตราการไหลไปเท่าไหร่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นป๊อปมันก็จะมีเทคนิคในการควบคุมนะครับสำหรับในเทคนิคในการควบคุมป๊อปเนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องในส่วนของใบงานนะครับถ้าสมมติผู้เข้าออกตามอบรมนะครับแต่เข้ามาสู่ในเรื่องของใบงานป๊อปก็จะมีการ เรียนการสอนในเรื่องของการควบคุมตรงนี้ซึ่งเป็นทักษะนะครับ skill ที่เราจะต้องสามารถที่จะปรับได้นะครับควบคุมมันได้ถึงจะมาใช้งานในเรื่องของแมคคาทรอนิกได้นะครับ